ภาษาดกพามไม่ได้ไปนะ
จ้ะ
ต้องผัดกันไป
ครับ
แต่ท่านั้นยังไงยังไงเรามาวันนี้เราถวายใช้ได้
ถวายเลยเนาะเพื่อเป็นบุญเป็นกุศล ถวายเป็นพลวะปัจจัย
แล้วจะได้รับติดตามตัวเราไป
ครับผม
แต่ทั้งชาตินี้ชาติหน้าอย่าลูกเห็นได้เป็นใหญ่
เหมือนกับดังที่ว่าเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นสิ่งที่ติดตามตัวได้นั้นไม่ใช่เสื้อผ้าอาภรณ์ใดๆทั้งสิ้นแต่นั่นก็คือเป็นบุญ เป็นบุญและบาปนั่นก็คือความดีหรือความชั่วที่ติดตามตัวไปในเมื่อตัวเองรับดับขันไปแล้วนะครับ
ครับนี่แหละความดีจะตามเราไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วย
จ้ะ
ตามไปด้วยทุกที่เลย
ตามทุกที่ทุกทาง บางท่านก็สงสัยว่าเอ๊ะเราเกิดมาชาตินี้ทำไมเราถึงจนจังเลยเนาะทำไมเราเกิดมาชาตินี้ทำไมอีกคนนึงทำไมรวยจังเลย
เดี๋ยวเพราะบุญบารมี
นี่แหละครับคือการสร้าง
องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสว่ากัมมังสเตวิพัชติองค์พุทธดำริตรัสไว้เป็นคาถาเลย
จ้ะ เป็นบุญเป็นกุศลพระพุทธเจ้าเกิดมาท่านตรัสรู้ปรินิพพานท่านได้ในชาติสุดท้ายนั่นก็คือตอนที่ท่านได้เกิดมาเป็นมนุษย์ท่านปรินิพพานในชาตินี้ดังนั้นพวกเราเป็นมนุษย์เช่นเดียวกันปฏิบัติกิจวัตรให้ได้ถือว่าเป็นการทำบุญถือศีลมีศีลทั้งหมด5ข้อในเมื่อเราไม่สามารถถือได้ถึง5ข้อแต่เราสามารถถือได้เพียง1ข้อนั่นก็ถือว่าเป็นเศษเสี้ยวบุญแล้วครับ
ใช่ถือว่าเป็นบุญแล้วเป็นกุศลแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวและหลายๆคนได้รับนะ
จ้ะ
ก็จะได้รับนะ ได้บุญตรงนี้โดยที่เราไม่ต้องมาขอสิ่งที่วัดเพียงเราปฏิบัติอยู่ที่บ้านก็ถือว่าได้บุญแล้ว
จ้ะ นั่นคือการสวดมนต์ภาวนา อยู่ที่บ้านก็ดีมาร่วมปฏิบัติกิจวัตรกับองค์พระสงฆ์ก็ดีณที่วัดแห่งนี้ซึ่งทางวัดศรีโพธิ์สวัสดิ์ของเราทุกๆเย็นทุกๆวันพระท่านคงจะได้รับทราบกันอยู่แล้วว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านถือกิจวัตรหรือการปฏิบัติเป็นหลักนะครับท่านเป็นนักพัฒนาสำหรับในการจัดสร้างต่างๆและก็ท่านก็ไม่ทิ้งคำว่ากิจวัตร10อย่างของความเป็นสงฆ์ซึ่งวันนี้ได้เป็นการบอกบุญบอกกล่าวซึ่งวันนี้เช่นเดียวกันว่า ทางด้านวัดศรีโพธิ์สวัสดิ์ของเราได้มีการจัดงานใหญ่แบบนี้เพื่อเป็นการบอกบุญบอกกล่าวกับทุกท่านที่กำลังเดินทางมาก็ดีที่กำลังก้าวย่างเข้าเท้า ย่างเท้าก้าวย่างเข้าสู่วัดของเราแห่งนี้ เพื่อเป็นการต่อบุญต่อกุศลนะครับท่านอาจารย์
ครับถือว่าทางวัดเปิดประตูบุญ หรือว่าเปรียบเสมือนว่าตลาดนัดบุญวันนี้
วันนี้บอกว่ามีหลากหลายร้านหลากหลายสถานที่ในการทำบุญของวัดนี้กันเลยทีเดียว
ใช่
ไม่ว่าจะทำบุญให้กับคนที่ยังอยู่
เพราะ
ไม่ว่าจะทำบุญให้กับคนที่ล่วงลับไปแล้วก็เช่นเดียวกันครับ
ถือว่าช่วงปีใหม่เนี่ยเราจะปล่อยให้ญาติพี่น้องของเรา
จ้ะ ครับ
ได้มารับส่วนบุญส่วนกุศล
เป็นวันสวรรค์เปิดนรกเปิดบาดาลเปิดบนแผ่นดินนี้เปิดให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วล่วงลับดับขันไปแล้วนั้นได้ขึ้นมารับบุญส่วนกุศลลงมาจากสวงสวรรค์ชั้นไหนก็ตาม ลงมาเพื่อรับบุญส่วนกุศลจากที่พี่น้อง คุณพ่อคุณแม่นะครับญาติลูกหลานได้ทำบุญส่งไปถึงในวันนี้ครับ
แล้วท่าน